มีอะไรนะ Channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมนะครับ ช่วงย้อนวัยเกมเก่าวันนี้ ผมจะพาเพื่อนๆ ย้อนกลับไปสู่ยุคทองของเครื่อง Super Famicom กับเกมที่รวมพลังซูเปอร์ฮีโร่จากญี่ปุ่น ที่ทั้งมันทั้งเท่ และเต็มไปด้วยกลิ่นอายอนิเมะยุค 90 แบบจัดเต็ม ครับนี่คือ Great Battle ภาคที่ 4 แล้วนะครับ เกมนี้นะครับเป็นภาคที่ 4 ในซีรีส์ Great Battle จากค่ายบานเพสโตภายใต้จักรวาล SD Hero s o k i s e n ที่นำโดยเอาฮีโร่ทั้ง 3 ฝ่าย กันดั้ม อุลตร้าแมน และไรเดอร์ มารวมกันในโลกแฟนตาซีสุดแปลกตา เอาละครับ Great Battle 4 นะครับ เปิดตัวครั้งแรกนะครับในปี 1994 และเปลี่ยนแนวทางจากเกมภาคก่อนอย่างชัดเจน โดยภาคนี้กลายเป็นแอคชั่น side-scrolling เต็มตัวในธีมยุคไซไฟผสมแฟนตาซี มีความเบียวนิด ๆ ความเป็น RPG นะครับ มีอยู่เล็กน้อย gameplay ภาคนี้เน้นการตะลุยด่านแบบเดินด้านข้าง คือ side-scroll สลับกับฉากขี่ม้า ยิงปืน ต่อสู้กับบอสที่มีจังหวะ pattern เราสามารถเลือกเล่นตัวละครได้ถึง 4 ตัว ได้แก่ Nice Gundam ตัวละครนำสายบู๊ ตีแรงอาวุธครบมือ อุลตร้าเกรด ถึกต่อยแรง มีพลังพิเศษอย่างบีม คาเมนไรเดอร์แบล็ก RX เคลื่อนไหวไว กระโดดสูง ไฟช็อต ตัวละครใหม่จากซีรีส์เฉพาะของเกม จุดเด่นอีกอย่างนะครับของเกมนี้คือสามารถสลับตัวละครได้ทันทีระหว่างเล่น ช่วยเพิ่มมิติในการเล่นและการต่อสู้ในทางกลยุทธ์ แต่ละตัวมีท่าไม้ตายประจำตัวนะครับ ยังมีระบบการเก็บไอเทมเพิ่มพลัง เพิ่มเลือด ปลดล็อกท่าใหม่ไปเรื่อยๆ กราฟิกของเกมนี้ถือว่าโดดเด่นมากนะครับในยุคนั้น ตัวละครทุกตัวมาสไตล์ SD หัวโตตัวเล็กที่เป็นเอกลักษณ์ แต่แอนิเมชันลื่นไหล ฉากหลังหลากหลาย มีทั้งหุบเขา ปราสาท เมืองล้ำ อนาคต จนไปถึงโลกต่างมิติ เพลงประกอบไม่ต้องห่วงครับ เร้าใจ ใส่ sound แบบ Super Famicom ได้อย่างคุ้มค่า มีทั้งเพลงบู๊มันๆ กับเพลงฉากดราม่า ใครที่เป็นแฟนเพลงเกม 16 บิตต้องฟังแล้วหลงแน่นอนนะครับ บอสในเกมนี้จัดว่าโหดนะครับ ต้องเรียนรู้ pattern การโจมตี บางตัวมีหลาย phase ต้องใช้ทั้งฝีมือและความอดทน เล่น 2 คนพร้อมกันบอกเลยว่าสนุกคูณ 2 ในด้านเนื้อเรื่องนะครับ ตัวเกมนี้เล่าเรื่องผ่านฉาก cutscene SD และบทสนทนาแบบ RPG มีทั้งความฮา ความดราม่า การรวมพลังของเหล่าฮีโร่เพื่อกู้จักรวาลจากภัยคุกคามนะครับ จุดเด่นอีกอย่างนะครับที่ยังขาดไม่ได้ คือการเปลี่ยนร่างหุ่นยนต์รวมร่างสุดเท่ที่แฟนๆ SuperRobot ต้องร้องว้าว ระบบนี้มีชื่อว่า SuperRobotGattai นะครับ การรวมร่างของหุ่นซูเปอร์ในระหว่างเล่นนะครับ คุณสามารถสะสมเกจนะครับ จะรวมร่างหุ่นยนต์นะครับ กลายเป็นหุ่นยนต์นะครับ แบบ SuperRobot แบบเต็มสเกลนะครับ เอาละครับ ความรู้สึกนะครับ ของเกมนี้นะครับ นี่คือหนึ่งในภาคที่ดีที่สุดของซีรีส์นะครับ มีทั้งความสมดุล ทั้ง gameplay ความหลากหลายของตัวละคร ความสวยของภาพ และเพลงประกอบที่น่าจดจำนะครับ แม้จะไม่มีการแปลอังกฤษอย่างเป็นทางการ แต่ก็มีเวอร์ชั่นที่สามารถแปลได้นะครับ ใครที่ชอบเกมแอคชั่นผจญภัยยุคเก่า เกมนี้แหละครับ ห้ามพลาดเลยทีเดียว เอาละครับ ใครที่เคยเล่นภาคนี้คิดว่าภาคนี้สนุกหรือเปล่านะครับ คิดเหมือนผมหรือเปล่า ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้รบกวนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เรานะครับ เพื่อไม่ให้พลาดเกมเรโทรดีๆอีกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ